สวัสดีครับผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับคลิปนี้ขอแนะนำการตัดไม้โดยเฉพาะไม้อัดที่เป็นลักษณะ 4x8 ฟุตแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับปกติถ้าท่านตัดคนเดียวนะครับก็จะลำบากนิดนึงแต่ถ้า จำเป็นจริงๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีวิธีการตัดแบบตัดคนเดียวหรือไม่ก็ถ้ามีคนช่วยเราจะตัดบนโต๊ะก็ได้แต่ผมลองตัดไม้อัดตอนนี้หนา 20 มิลนะครับ 4x8 ฟุตให้ท่านดูนะครับเป็นไอเดียครับเผื่อท่านไปเลือกใช้ให้เหมาะกับวิธีการของท่านนะครับ ครับวิธีแรกก็เป็นวิธีที่นิยมกันนะครับคือ cut on ground หรือว่าตัดบนพื้น เราหาเศษไม้หรือว่าไม้เส้นๆมารองข้างล่างนะครับแล้วเราก็เอาด้านหน้าสวยลงนะครับเพราะว่าด้านหน้าสวยจะเป็นด้านที่ไม่แตกอาจจะแตกด้านบนนิดนึงนะครับ แล้วก็วางลงไปเลยนะครับ เขาเรียกว่า cut on ground นะครับ ครับวิธีการแรกแล้วก็เครื่องแรกที่จะแนะนำกันก็คือ Rip and Cross Cut ก็จำหน่ายดีมากๆนะครับขายไปเยอะแล้วนะครับ Rip and Cross Cut ก็คือ ซอยและตัดนะครับ Rip ก็คือซอยทางยาวนี่ฮะเราตั้งแขนตรงนี้ได้ครับส่วนใหญ่จะ60 40 30แต่สูงสุดจะอยู่ประมาณ70ไม่เกินนะครับที่ผมตั้งเอาไว้แต่ถ้าอยากได้วันนี้ก็ ซื้อรางเพิ่มยาวได้นะครับอันนี้ใช้เลื่อย7นิ้วที่มีอยู่ติดตั้งได้เลยทีนี้ว่า Rip and Cross Cut นะครับเดี๋ยวเราตัดก็คือขนานไปข้อดีคือตัดกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะเท่าเดิมเพราะเหมือนรั้วซอยเคลื่อนที่นะครับไปเลย เดี๋ยวผมหยุดตรงนี้ให้ดูนิดนึงก็คือเหมือนรั้วซอยโต๊ะเลื่อยแต่ว่าเปลี่ยนโต๊ะเลื่อยไปที่เป็นรั้วซอยเคลื่อนที่นี่ฮะมันก็จะวิ่งขนานไปนะครับตัวนี้ให้กินต่ำไปสูงก็แผ่นสัก3 มิล 5 มิลนะครับแล้วก็หาไม้รองเดี๋ยวผมตัดให้ขาดเลยนะครับ ครับนี่ก็ขาดแล้วเดี๋ยวผมยกขึ้นมานะครับ เนี่ยฮะขาดแล้วง่ายดายนะครับเนี่ยฮะ นี่ผมตัด60 เซนนะครับขนาดก็จะเท่ากันเลยนะครับไล่ไป ครับนี่ผมพลิกนี่ด้านล่างด้านสวยจะไม่แตกนะครับข้างบนก็จะมีแตกบ้างนะครับเนี่ยฮะ มีบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นการกินของเลื่อยนะครับจะคุ้ยขึ้นข้างบนนะครับ วิธีการแรกผ่านไปแล้วนะครับ ครับวิธีที่2ที่เรานิยมการสำหรับการตัดไม้แผ่นนะครับก็คือใช้ track saw track saw ก็คือเป็นเลื่อยสำเร็จรูปที่เขามีรางมาเลยนะครับอันนี้เป็นของเจม่าแต่จริงๆมีหลายแบรนด์นะครับแต่เจม่าจะเป็นแบรนด์ที่ ราคาย่อมเยานะครับอย่างนี้รวมรางด้วยนะครับเนี่ย 4,200 เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะครับตรงนี้ นะฮะ track saw ก็คือเปิดเครื่องมานะครับกดลงไปนะครับเขาก็จะมีการตั้งแล้วก็กินไปแต่ตัวนี้นะครับเขาจะให้รางเอาของเจม่านี่นะครับก็ให้รางมา2เส้น70 x 70 2เส้นนะครับเดี๋ยวผมจะอันนี้ผมต่อแล้วพร้อมชุดต่อ1เส้นนะครับเอาละเดี๋ยวผมจะกินขอบยางไปก่อนเริ่มต้นใช้งานเปิดกินขอบยางแล้วเดี๋ยวเราเอาขอบยางนะครับเป็นแนวที่เราจะตัดนะครับ ครับเดี๋ยวผมกินขอบยางไปก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นขอบเห็นดำๆนี่ครับกินครั้งแรกเลยครับก็คือเราได้ตำแหน่งของขอบเลื่อยเรานะครับเนี่ยฮะแนวเลื่อยเราก็คือกินยางไปเลยนะครับ ครับทีนี้เราก็จับเส้นที่เราต้องการตรงนี้60เซนนะครับอันนี้เส้นที่เราต้องการ ถ้าเราพอใจแค่เส้นนี้ก็ได้แต่ถ้าคิดว่าเห็นยังไม่ชัดเราก็ขีดช่วยนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ ครับขีดทั้งหัวและท้ายเลยก็ได้หรือจะขีดยาวเลยก็ได้นะครับที่ผมขีดหัวท้ายไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับแนวยางที่เราตัดไว้เมื่อกี้เราก็เอาวางคาบเลยให้เป็นพอดีขอบเลยนะครับแต่ถ้า ด้านนี้เป็นด้านที่เราต้องการขนาดสำเร็จเราก็เอาแนวยางนะครับเพราะคลองเลื่อยจะเกิดขึ้นฝั่งนี้เราก็กลับด้านนะครับ เอาด้านนี้ด้านที่อยู่เป็นกับรางเนี่ยคือด้านที่เราต้องการนะครับ ครับเดี๋ยวตั้งความลึกดูที่ขีด2นะครับถ้าขีด1หมายถึงว่าไม่รวมเพลทเราเอาเพลทออกตัดตัวเปล่าขีด2ไม้ตัวนี้ลึกหนา20มิลเราก็ตั้งไปที่20แล้วก็เผื่อไปอีกสัก2มิลเนี่ยฮะตรงนี้ก็ได้ครับเราก็ล็อกเลยนะครับ ครับตัวนี้เดี๋ยวผมก็เปิดเครื่องแล้วก็กดไปเลยตรงนี้ข้างล่างเขาจะมียางก็จะช่วยยึดไว้ระดับหนึ่งแต่ถ้าท่านไม่มั่นใจก็บีบแคมหรือว่าจะมีแคมที่สอดเข้าไปใต้รางฝั่งนู้นนะครับก็ได้นะครับแต่อันนี้ใหม่ๆอยู่ผมยังไม่ได้ใช้รางนะยังไม่ใช้หนีบแคมช่วยผมจะวิ่งไปเลยนะครับโดยใช้ตัวยางของเขาเนี่ยแหละครับ ไป เนี่ยแหละครับก็จะง่ายขึ้นมาเลยครับสำหรับ track saw เพียงแต่ว่าท่านอาจจะต้องวัดนิดนึงครับ เดี๋ยวผมเอารางออกเนี่ยฮะมันก็จะพอดีขอบเส้นแนวของเราเลยเห็นไหมครับ ขอบเส้นแนวยางของเรา ตรงนี้นะครับก็ได้ขึ้นมาแล้ว1แผ่นนะครับเนี่ยฮะด้านล่างก็จะ สวยกริบเหมือนกันนะครับเนี่ยด้านล่างคือด้านสวยนะครับเราเอาด้านล่างไว้ เอาด้านสวยไว้ข้างล่างเนี่ยฮะก็จะไม่แตกก็มีข้างบนก็แตกบ้างเล็กน้อย ก็เลือกใบที่ดีๆดีกว่าครับใบติดมาอาจจะเรียกใบติดมามันพอได้แต่ว่า ยังเนียนสู้ใบที่มีแบรนด์ไม่ได้นะครับ ครับเนี่ยได้ไปแล้ว2วิธีนะครับเนี่ย2แผ่นนะฮะเท่ากันนะครับ เผื่อท่านทำงาน ที่เป็นตู้หรือว่าลักษณะ ตู้เสื้อผ้าอะไรแบบนี้เดี๋ยววันไหนเราทำ walk in closet กันไม่เร็วนะครับผมก็ทำได้สบายๆนะครับ อย่างกรณีที่เรามีชุดตัดไม้ย่อยไม้อย่างเงี้ยเป็นเลื่อยตัดรางพวกกลุ่มเลื่อยตัดรางแบบนี้นะครับเสร็จแล้วถ้าเกิดเราได้แผ่นไม้อย่างนี้เราอาจจะขึ้นโต๊ะก็ได้ครับแบบนี้คือเราย่อยแล้วขึ้นโต๊ะทำงานจะง่ายกว่านะครับ ครับถ้าเป็นโต๊ะเลื่อยที่เป็นลักษณะอันนี้เป็น induction แล้วก็เป็นเหมือนหน้าโต๊ะเหล็กหล่อเลยเนี่ยราคาอาจจะสูงหน่อยข้อดีคือมี arm ตรงนี้สไลด์นะครับสำหรับไม้แผ่นตัดเมตร22เนี่ยก็คือตัดขาดได้สบายเลยเดี๋ยวผมทำ แต่ยังไม่ตัดจริงนะครับเพราะว่าตัดตรงนี้ง่ายอยู่แล้วแต่ทำให้ดูว่าสาธิตการใช้งานนะครับ เมตร20นะครับ แต่ถ้าท่านตัดแผ่นใหญ่เลยนะครับก็ไปนู่นเลยนะครับหาตัวรองเนี่ยอันนี้คือเมตร20นะครับ กว้างเมตร22นะครับเนี่ยฮะ ถ้าจะตัดเท่าไหร่นะครับสมมติวาง ยาวเรื่อยผมสมมติอันนี้เราก็ใช้ตั้งไว้ที่60เซนนะครับเราก็เอา ชนไปที่60อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากไปเดี๋ยวผมลากกลับมาให้ดูก่อนอย่างเงี้ยเมตร20อันนี้คือเมตร22 4ฟุตนะครับ ชน เปิดเครื่องแล้วก็วิ่งไปเลยอย่างเงี้ยฮะ ผ่านไปเลยนะครับคนเดียวก็ตัดได้ เนี่ยมาถึงตรงนี้ก็ขาดแล้วนะครับ ขาดเสร็จเราก็ขยับนิดนึงกึ๊บมา แล้วก็ดึงกลับ สำหรับเลื่อยแบบนี้คงจะง่ายแต่ราคาอาจจะสูงหน่อยแต่ว่ามัน perfect ดีนะครับ แต่ก็มีตัวเลื่อยตัวหนึ่งนะครับที่ของเรา thaicarpenter มีอยู่ก็คือของเจม่านี้เป็นเลื่อย10 นิ้วนะครับมีการ kickback มีรั้วตัดรั้วซอยอะไรก็ปกติให้ไปนะครับแบบนี้นะครับ คุณภาพอาจจะไม่ถึงกับเป๊ะมากแต่งานมันค่อนข้างครบองค์ประชุมนะครับได้ความแข็งแรงนะครับอันนี้เป็นหน้าโต๊ะเหล็กหล่อนะครับแล้วก็อาจจะ ขัดมาอะไรมานะครับแต่ว่า มันก็ได้ระดับหนึ่งนะครับเรียกว่าทำงานได้ระดับหนึ่งตรงนี้มีเนี่ยผมติด มีรั้วติด trimmer ให้นะครับเงี้ยทำงานได้ครบแต่ถ้าวันนี้เดี๋ยวผมจะซอยไม้นะครับ60 เซนนะครับ แล้ววันนี้ผมเป็นโปรโมชั่นนะครับก็คือซื้อตัวนี้ผมแถมรั้วไปให้เลยเพราะว่า รั้วเขาเนี่ยบางทีลูกค้าอาจจะบ่นๆกันนะครับ ว่าดูยังไม่ค่อยแข็งแรงผมก็เลยทำรั้วที่มีลักษณะเนี่ยครับล็อกหัวล็อกท้ายเลยนะครับเนี่ยฮะเลื่อนเข้ามา เลื่อนเข้ามานะครับสมมติเลื่อนตรงนี้แล้วเราล็อกนะฮะมันจะดึงเข้าเลยเพราะว่าตรงนี้ผมทำให้มันได้ฉากแล้วตั้งได้ผมมีคลิปมีลักษณะการใช้งานให้ท่านดูนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราใช้รั้วตัวนี้นะครับซึ่งผมแถมไปให้เลยนะครับในเซตนี้ ครับกรณีนี้ผมไม่ได้ใช้ตัว trimmer หรือว่าเราเตอร์นะครับผมก็จะถอดรั้วออกนะครับ รวมทั้งตัวนี้เป็นรั้วตัดนะครับนี่ฮะ cross cut ผมก็ถอดตัวนี้ออกได้เช่นกันนะครับ ครับตัวนี้เราตั้งรั้ว20เอาชัวร์ๆเลยวัดเอาเลยดีกว่านะครับ60 เซนนะครับ ล็อกหัวล็อกท้ายนะครับข้อดีคือตรงนี้ล็อกหัวล็อกท้าย ถ้าเกิดล็อกหัวด้วยเนี่ยก็ทีนี้ก็จะเกิดความแข็งแรงขึ้นนะครับ ครับไปเลย เนี่ยครับอันนี้ผมมีตัวรับไม้อยู่ตรงปลายเนี่ยมันก็จะลื่นเนี่ยเอาง่ายหน่อยหรือว่าถ้าท่านหาอะไรมารับนะครับ เนี่ยครับก็เป็นการซอยไม้นะครับ หนา 20 มิลนะครับแต่ความจริงไม้อัดบ้านเราก็เหลือ 18 มิลนะครับ 18.5 ไม่เกินนะครับ ครับผมก็เป็นวิธีการตัดไม้แผ่นที่เราสาธิตจริงๆมีหลายวิธีนะครับโดยเฉพาะขึ้นโต๊ะเนี่ยง่ายแต่ว่าแนะนำ2คนดีกว่าครับเมื่อกี้ผมทำคนเดียวแล้วต้องมีคนช่วยจับนะครับถ้าขึ้นโต๊ะใหญ่ๆนะครับแต่แผ่นเล็กๆก็คงไม่เป็นไรนะครับนี่ครับก็ตัดมาแล้ว4แผ่น ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม